คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังครับ มีหลายครั้งนะครับที่เราวางแผนการเดินทางเป็นอย่างดี เปิดแอปพลิเคชันเช็คสภาพอากาศเพื่อให้เรามั่นใจว่าจะเป็นการเดินทางไปถึงที่หมายอย่างราบรื่น แต่ฝนก็ดันตกลงมาซะได้ ในบางครั้งก็มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราด้วย ทำให้แผนที่วางไว้ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ แน่นอนว่าสิ่งนี้ก็คงจะทำให้เกิดความหงุดหงิดอยู่บ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะครับ เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่ใจเราต้องการ และอุปสรรคก็เป็นสิ่งที่เราไม่ทันได้คาดคิด เพราะมั่นใจว่าตัวของเรานั้นก็ได้วางแผนมาเป็นอย่างดีแล้ว ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นดังใจเราที่ส่งผลให้เรารู้สึกหงุดหงิดอยู่นั้น ก็อาจจะกำลังส่งผลดีกับใครบางคนหรือบางครั้งก็เป็นไปได้ว่ามีวัตถุประสงค์ที่เจาะจงเพื่อเราจะได้เรียนรู้อะไรผ่านสถานการณ์ที่เราไม่ทันได้คาดคิดก็ได้นะครับ ผมอยากบอกคุณผู้ฟังว่า ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราอาจจะชิงมีอารมณ์หงุดหงิดไปก่อนทั้งที่จริงๆหลายครั้งที่เรามองย้อนกลับไปบางเหตุการณ์ที่เคยผ่านมาปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นเรื่องที่เราก็ไม่ได้ต้องการให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ และหลายๆ ครั้งตัวผมเองก็มักจะพบว่าสุดท้ายเราก็ผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้และมีทางออกสำหรับทุกอุปสรรคทุกปัญหาอยู่เสมอเลยนะครับ และความหงุดหงิดนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรอะไรดีขึ้นมาเลย พระธรรมสุภาษิตบอกว่า คำตอบนุ่มนวลช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป แต่คำกักขระเร้าโทสะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากเราเป็นฝ่ายที่ไปสายเพราะฝนที่อยู่ดีๆก็ตกลงมาจนทำให้การเดินทางนั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากขึ้นเราก็แค่บอกให้อีกฝ่ายรับรู้ถึงสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่โดยไม่จำเป็นต้องกังวลไปก่อนว่าเขาจะคิดกับเราไม่ดีหรือรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่รักษาเวลาหรอกครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าเราสื่อสารกันด้วยเหตุและผล ผมเชื่อว่าความเข้าใจจะเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ ผมขอแชร์จากประสบการณ์และหวังว่าจะช่วยให้คุณผู้ฟังหงุดหงิดน้อยลงได้นะครับ คือว่าในกรณีที่เราเป็นฝ่ายที่รอเพื่อนของเราที่มาสาย โดยปกติถ้าเรานัดใครแล้วอีกฝ่ายมาช้านิดหน่อยแถมเขาก็บอกเราก่อนแล้วด้วยว่ามีเหตุให้ช้ากว่าเวลานัด เราก็ไม่ได้รู้สึกแย่หรือมองเขาเป็นคนไม่ดีหรือไม่รักษาเวลา เรากลับรู้สึกเข้าใจเขามากกว่าและเรารู้สึกขอบคุณเขาที่ยังอุตส่าห์มาตามนัดด้วยซ้ำดังนั้นผมขอหนุนใจว่าเราอย่าเพิ่งรีบไปคิดในแง่ร้ายหรือกังวลไปก่อนเพราะทุกสถานการณ์เราสามารถฝากไว้กับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ดีหรือสถานการณ์ที่แย่ในสายตาของเราพระเจ้าก็เป็นผู้ที่ดูแลอยู่ทั้งสิ้น ขอแค่เราช้าในการใช้อารมณ์ในทางที่จะนำไปสู่ความโกรธหรือหงุดหงิด แล้วเปลี่ยนให้มาเป็นการขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะดีกว่าว่าไหมครับ ดังนั้นในเวลาที่เราต้องเจอกับอุปสรรคระหว่างทาง ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่กำลังรอ หรือกำลังรีบไปให้ทันเวลา ก็ขอให้เราปกป้องจิตใจเราที่จะไม่กังวลจนเกินไป จนต้องโกหก หรือไม่รีบร้อนหงุดหงิดจนเกินไป จนทำให้เกิดความไม่พอใจ ให้เราหลับตาลงและอธิษฐานกับพระเจ้า และเรียนรู้ในทุกเหตุการณ์ที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นกับเรา ผมเชื่อว่าเราอาจจะได้พบประสบการณ์ใหม่ที่พระเจ้าเตรียมไว้จากแผนที่ดูเหมือนผิดพลาดของเราก็เป็นได้นะครับ ขอเพียงให้เรามีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ และวางใจในการจัดเตรียมของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของเรานะครับ หวังว่าผู้ฟังจะได้รับกำลังใจดีๆจาก EP นี้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มกันด้วยนะครับ และอย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้ครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ